ตามปกติแล้วคนเรา มักจะมี ความมัวเมาลุ่มหลงเมาตัวลืมตาย เมากายลืมแก่เมาผัวเมาเมียจนลืมพ่อลืมแม่เมาอำนาจยศถาบรรดาศักดิ์ จนไม่เห็นแก่หน้าอินหน้าพรหมหน้าใครทั้งนั้นก็ให้เราได้ใหญ่ได้โต เข็นฆ่ากันเพราะการเมาชีวิตจึงต้องมาแย่งกันกินแย่งถิ่นกันอยู่แย่งคู่กันพิศวาสแย่งอำนาจกันเป็นใหญ่เป็นโตเพราะความเมา ถ้าหากจะหยุดคิดให้มันส่างเมาซะบ้าง วันละนิดวันละน้อยก็จะกลายเป็นนักปฏิบัติธรรมนักวิปัสสนาผู้เห็นแจ้งขึ้นมา แต่ทีนี้เมื่อยังคิดวันธรรมดาคิดไม่ได้วันที่มีสิ่งหนึ่งมาเตือนจิตสะกิดใจก็ควรจะได้ฉวยโอกาสเอาสิ่งนั้น อย่างเรื่องชีวิตที่แท้จริงมันจะต้องตายนั่นเป็นจุดหมายปลายทางของชีวิตสเพสตามริสันติมรณันตังหิชีวิตัง สัตว์ทั้งหลายทั้งสิ้นจักต้องตายเพราะชีวิตมีความตายเป็นที่สุดรอบชรังปิปตวามรณังเอวังธัมมาหิปานิโนแม้จะมีชีวิตอยู่จนถึงชราก็ต้องตาย เพราะชีวิตของสัตว์ทั้งหลายย่อมเป็นอย่างนี้ตามธรรมดา แต่ความเป็นธรรมดานี่มองไม่เห็นก็เลยมามัวประมาทมัวเมา แสวงหากอบโกยเก็บกำเหมือนกับจะกินทีละกระสอบเหมือนจะมีอายุอยู่ในโลกนี้เป็นพันปีแต่เสร็จแล้วเราไม่เกินร้อยปีก็จะต้องตาย เราไม่รู้จักเงื่อนไขอันนี้เราก็เลยเมาในชีวิตพอมาเห็นของจริงเอาคนอื่นก็ตายให้ดูอยู่เหมือนงานศพนี่ เราก็ควรจะได้ปลงอนิจจังสังเวชสะท้อนเข้ามาสู่ตัวเราว่าคนนี้เมื่อก่อนก็เหมือนกับเรา เราต่อไปก็จะเหมือนกับคนนี้ในขณะนี้ เพราะเหตุนั้นคนโบราณจึงเรียก บ้านที่มีคนตายนี่ ว่าเฮือนดีไปงานศพที่จะเผาศพเรียกว่าไปเฮือนดี ไปส่งสการสังสการะสังสการะ ไปส่งสการ หมายถึงว่าสังสการะสังแปลว่าพร้อมสะและการะ ไปพร้อมกับการกระทำการะคือ การหยุด การหมุนเวียนของชีวิตนอนแล้วไม่ลุกขึ้นมาอีก เราก็เลยไปพร้อมกับสิ่งนี้ไปดูสิ่งนี้ คนโบราณอีสานนั้นเรียกตรงนี้บ้านนี้ว่าเฮือนดีศพตรงนี้เรียกว่า มีบ้านดีเฮือนดี ถึงกับขนาดตั้งปริศนาเอาไว้ว่าตรงไหนมีคนตายมีมีศพอยู่โลงศพอยู่ในบ้าน คนโบราณอีสานบ้านเราจะจุดเทียนไว้ตลอดไม่ให้มันมอดมันดับตัวนี้หม้อเอาตัวใหม่จุดต่อ จุดไว้เพื่ออะไรถ้าหากเราจะมาถามดูว่าจุดไว้ทำไม ทำไมจึงต้องมาจุดธูปจุดเทียน ไว้ตลอดทั้งกลางวันกลางคืนอย่างนี้ไฟฟ้าก็มีอยู่ ถ้าหากเรามองผิวเผินก็จะไม่รู้จักอะไร แต่ในสมัยโบราณนั้นมีความหมายลึกซึ้ง จุดเทียนไว้จุดใต้ไว้ไม่ให้ขาดในขณะที่ศพยังอยู่ในเรือนนั้น เป็นการจุดไว้เพื่อบอกกล่าวผู้ที่ยังเป็นๆอยู่เบื้องหลังที่มาแล้ว ให้อย่าให้ตนเองมืด คล้ายๆกับจะจุดไว้เตือนไว้ว่าอย่ามืดเด้ออย่ามืดเด้อมีตาก็ดูเอาน้อยสิ่งที่นอนอยู่นี่ศพที่นอนอยู่ในโลงนี่นอนให้เห็น ดูเอาบ้างสิดูบ้าง ขอให้พิจารณาดู อย่ามืดเด้ออย่ามืดเด้อจุดไฟไว้ให้ดูว่าเราจะเป็นเช่นนี้เราก็จะหนีสภาพเช่นนี้ไปไม่ได้เราจะตายเหมือนกันอย่ามืดนะ ทำนองเนี้ยใครจะพูดงี้เป็นปริศนาสอนจิตสอนใจผู้ที่อยู่เบื้องหลังให้ได้คิด เพราะเหตุนั้นเฮือนนี้จึงเรียกว่าเฮือนดีเฮือนดี มีของดีให้เห็นแต่จะเห็นของดีต้องตาดีๆมองลึกๆหูดีๆจะได้ฟังเสียงแห่งศีลแห่งธรรมพระสงฆ์องค์เจ้าครูบาอาจารย์ท่านพูดให้ฟังก็ดี หรือผู้ที่นอนอยู่ในโลงศพนี่กำลังตะโกนกึกก้องอยู่ว่า อย่างนี้เองอย่างนี้เองอย่างนี้เอง ตะโกนกำลังเทศให้ฟังอยู่แต่เรามีหูที่จะฟังหรือไม่ฟังถูกหรือไม่เสียงตะโกนจากโลงศพออกมาเสียงแห่งธรรมชาติ พระพุทธเจ้าท่านเรียกว่าเทวทูตเทวทูต ทูตแปลว่าผู้บอกข่าวเทวะมาจากคำว่าโวระแปลว่าประเสริฐ ผู้บอกข่าวอันประเสริฐให้แก่เรา สิ่งที่ประเสริฐก็ที่สูงสุดที่ดีที่สุดไม่มีอะไรจะมารบล้างได้ เราไม่รู้จักชีวิตที่แท้จริงว่าจะต้องเป็นอย่างนี้ แล้วในขณะที่เราลืมอยู่นั่นนะเหวติทังนาสีนังนัสยานังนปัตตะคุง ไม่ว่าสัตว์ทั้งหลายจะยืนเดินจะนั่งจะนอนอยู่ก็ตาม ชีวิตสังขารความตายหาลืมหาประมาทไปกับมนุษย์ผู้ยืนเดินนั่งนอนอยู่ก็หาไม่ ยืนอยู่เราอาจจะลืมว่าจะตายนั่งอยู่นอนอยู่เราอาจจะลืม แต่ความตายอันเป็นความความจริงอันเป็นสัจจะที่ประเสริฐนั้นไม่ลืมเรา ไม่ลืมเรา ตามเราอยู่ทุกขณะเลย เพราะเหตุนั้นเมื่อตัวจริงเรื่องจริงบุคคลผู้ตายจริงๆนอนอยู่ให้เราเห็นตายให้เราเห็นแล้วก็คล้ายๆกับผู้นี้ เป็นผู้บอกข่าวอันประเสริฐความจริงนี้ให้แก่เราเรียกว่าเทวทูต เพราะเหตุนั้นในโลกนั้นนะกำลัง บอกข่าวกำลังตะโกนโวกโวกอยู่ว่านี่ดูเอาดูเอาเราเป็นอย่างนี้ นี้สภาพเช่นนี้ไปไม่ได้ทุกคน อย่างนี้เราก็จะเห็นเทวทูตเพราะเหตุนั้นเฮือนนี้เป็นเฮือนดีจริงๆมีสิ่งที่ดีแห่งสัจธรรมให้เราเห็น คนโบราณจึงมากราบศพลงมาแล้วก็พูดคาถาไหว้เทวทูต ว่าหัมปิโคมหิมรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เอวังภาวีเอวังอนัตติโตหันทาหังกัลยาณังกโรมิกายเยนวาจามนะสา นี่เป็นคำไหว้ศพของคนโบราณแต่คำนี้จะศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมาก็ต่อเมื่อมีความเข้าใจศักดิ์แปลว่าอำนาจสิทธิความสำเร็จ ศักดิ์สิทธิ์ก็แปลว่าอำนาจอันนำไปสู่ความสำเร็จสำเร็จกิจนั่น ถ้าเราพูดภาษาบาลีอยู่เราก็ยังไม่เข้าใจความหมายยังไม่นำไปสู่ความสำเร็จความเข้าใจเป้าหมายนั้น เพราะเหตุนั้น เราจะมาไหว้ศพการบ่อยๆก็ยังไม่ได้รับประโยชน์ถ้าหากเราไม่เข้าใจคำนี้ คำนี้ไม่ใช่อาตมากล่าวขึ้นมาลอยๆเป็นคำพูดคำกล่าวของพระพุทธเจ้า ซึ่งท่านตรัส เรื่องนี้คำนี้แก่ภิกษุทั้งหลายที่เชตวันมหาวิหาร เมื่อพระองค์ยังมีพระชนมายุอยู่มีจารึกหลักฐานไว้ที่อุปริปันธาตมัชฌิมนิกายพระไตรปิฎก เล่มที่สิบสี่ข้อที่ห้าร้อยหกหน้าที่สามร้อยสามสิบห้า มีคำกล่าวเรื่องนี้ ว่า พระพุทธเจ้าพระศาสดา วันหนึ่งเย็นๆที่เชตวันมหาวิหารมีภิกษุล้อมหน้าล้อมหลัง ในธรรมสภาพระองค์ได้กล่าวว่าภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังให้ดียังใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือน มีบ้านอยู่สองหลังอยู่คนละฟากทางมีประตูตรงกันมีบันไดตรงกันหน้าต่างตรงกันหันหน้าเข้าหากันอยู่คนละฟากทางสองข้างทาง มีบุรุษผู้ตาดี คนมีจักษุ ตาดีคนตาดีพวกง่ายได้มายืนอยู่ตรงกลางระหว่างบ้านสองหลังกลางถนนนั้น ย่อมมองเห็นคนขึ้นคนลงคนเข้าคนออกทางประตูหน้าต่างทางบันไดของบ้านหลังนั้นฉันใด เราผู้มีจักษุล่วงส่วนจักษุธรรมนุษย์มนุษย์ธรรมดา เราย่อมเห็นสัตว์นี้เกิดอยู่สัตว์นี้ตายอยู่ไปสู่ที่เลวที่ปาณีตไปสู่นรก เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานไปสวรรค์สู่พรหมโลกไปไหนก็ตามเราย่อมเห็นเหมือนคนตาดียืนอยู่ตรงกลางระหว่างบ้านสองหลังนั้น ภิกษุทั้งหลายเมื่อมนุษย์ทั้งหลายตายไป บุคคลผู้ทำชั่วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ นายนิรยาบาลจะจับบุคคลนั้น ก่อนที่จะนำไปลงโทษในนรกก็ดี ลงทันลงกรรมกรอย่างไรก็ดี นำไปแจ้งแก่นายนิรยาบาลว่าข้าแต่พระองค์ กระผมจะได้นำสัตว์นี้ไปลงโทษตามอัตภาพตามกรรมของเขา สัตว์นี้ไม่เลี้ยงแม่ไม่เลี้ยงพ่อไม่เอื้อเฟื้อสมณพราหมณ์ไม่เคารพครูบาอาจารย์ไม่ทำบุญทำทาน ประพฤติชั่วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ก็ผมจำเป็นจะต้องเอาสัตว์นี้ไปลงโทษลงทัน เมื่อสัตว์เหล่านั้นได้ยิน คำกล่าวอย่างนี้ก็ร้องไห้ขึ้นมา อย่างแสนจะเป็นทุกข์ปริเทวนาการหวาดกลัวต่อคำพูด ซึ่งอนาคตอันใกล้นี้ตนเองจะต้องไปถูกลงโทษ คำกล่าวนี้ท่านทั้งหลายคงจะเคยได้ยินได้ฟังบ้างพันเอกสนอจินตรัตน์ ผู้ที่ตายไปแล้วก็ฟื้นขึ้นมาเล่าเรื่องราวต่างๆให้เพื่อนฟัง สองครั้งสามครั้ง ไปเห็นสวรรค์ไปเห็นนรก ไปเห็นที่อยู่ของตนเองบนสวรรค์แล้วก็ชื่นชอบไม่อยากกลับมา แต่ก็ยังไปเห็นเพื่อน ที่เป็นทหารด้วยกันนั้นนอนตายเรียงรายกันอยู่สิบสามคน ทั้งๆที่เขายังไม่ตายแต่ทางโน้นบอกว่าตายแล้ว แกก็มาเล่าให้ฟังว่าต่อไปคนนี้จะตายต่อมาคนนี้ต่อมาคนนี้ต่อมาคนนี้ จนถึงคนที่สิบสามคนที่สิบสี่ก็คือผม ก็คงไม่เกินเดือนสิงหาข้างหน้าปีหน้านี้ บางคนเชื่อก็รีบทำบุญสุนทรทาน แต่บางคนไม่เชื่อก็ดูถูก หาเรื่องหาราวว่าแกกลั่นแกล้งให้หมดกำลังใจในการทำงานกลัวจะได้เด่นได้ดีเกินไป อะไรทำนองนี้แต่สุดท้ายแล้วก็ตายไปทีละคนสองคนดังที่แกกล่าวคำกล่าว คำพูดที่เล่ามาเห็นนรกอย่างโน้นเห็นสวรรค์อย่างนี้สัตว์ที่ตายไปแล้วร้องไห้ไปผู้ที่ไม่ทำคุณงามความดีเป็นทุกข์ยิ่งกว่าคนที่ยังเป็นเป็นอยู่เบื้องหลัง ส่วนผู้ที่สร้างคุณงามความดีอย่างแกแกบอกว่าไม่กลัวเลยความตายยิ้มไปเพราะสิ่งที่ดีที่งามรอคอยอยู่โน่น คำกล่าวนี้กับพระไตรปิฎกเรื่องเทวทูตโสดนั้นเป็นลักษณะ เหมือนกันทีเดียวเหมือนกัน ถ้าหากพันเอกสนอได้อ่านพระไตรปิฎก เรื่องนี้สูตรนี้แล้วเอามาฝันต่อในขณะที่ตาย ก็คงจะเป็นสิ่งที่ไม่เหลวไหลจนเกินไปถ้าหากแกไม่ได้อ่านในเรื่องนี้แกพูดอย่างนี้ด้วยความเห็นประสบการณ์จริงในขณะที่ตายไปนั้น คำกล่าวของพระศาสดาในสูตรนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันรับรองได้อีกเหมือนกัน เพราะเหตุนั้นเมื่อสัตว์ทั้งหลายร้องห่มร้องไห้ ได้ยินข่าวคำพูดระหว่างนายนิรยบาลกับยมพบาลพูดกันมันมีสองบาล อันหนึ่งนิรยบาลผู้รักษานรกหนึ่งยมพบาลพญายม ผู้เป็นหัวหน้าควบคุมทั้งหมด คล้ายๆกับเป็นพวกคุมคุก แล้วก็ สัตดี ผู้คุมคุกมันอีกทีหนึ่ง ขอให้ท่านทั้งหลายได้เข้าใจอย่างนี้ สัตว์เหล่านั้นก็หวาดกลัวร้องห่มร้องไห้ แต่นาย ยมพบาลนั้น ก็ปลอบใจด้วยถ้อยคำไพเราะอ่อนหวานปากหวานว่าโอ้ยพ่อเอ๋ยพ่อมหาจำเริญแม่เอ๋ยแม่มหาจำเริญนี่ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ถ้าเป็นผู้ชายก็บอกว่าพ่อมหาจำเริญหล่าเอ้ยคำเพงอย่าห้องอย่าไห ยังไม่ได้ตกนรกเดี๋ยวนี้ดอกยังไม่ได้ตกเดี๋ยวนี้ เจ้าทำใจดีๆไว้ฉันก็ถามหน่อย บางทีฉันถามแล้วท่านอาจจะไม่ตกนรกก็ได้ นี่ก็ตั้งใจฟังก็ถามว่าพ่อเอ๋ยพ่อมหาจำเริญแม่เอ๋ยแม่มหาจำเริญ เมื่อเจ้ายังเป็นมนุษย์เป็นผู้ใหญ่แล้วมีสติแล้วตาไม่บอดหูไม่หนวกไม่ง่อยเปียเสียขาไม่เป็นคน จิตวิปลาสกายวิปริตจิตวิปลาสอยู่เจ้าเคยเห็นเทวทูตไหม คนเหล่านั้นสัตว์เหล่านั้นบอกว่าไม่เคยเห็น แล้วก็ถามตัวเจ้าเคยเห็นคนเกิดไหม ตัวแดงๆนอนแบเบาะคนนั้นก็บอกว่าเห็นเจ้าเคยเห็นคนแก่ไหมหนังเหี่ยวย่นเดินยักแย่ยักยันฟันมีแต่เงือก เส้นเส้นผมขาวโพลนไปเนี่ยเจ้าเห็นไหมคนนั้นก็บอกว่าเห็น ถามตัวว่าเจ้าเคยเห็นคนไข้เจ็บปวดปริเทวนาการนอนร้องครวญครางอยู่ดิ้นรนกระเสือกกระสนเจ้าเคยเห็นไหมเขาก็บอกว่าเคยเห็น เจ้าเคยเห็นคนตายที่เขาหามไปเผาไปฝังไปเผาในเชิงตะกอนไม้ญาติร้องอกชกหัวร้องไห้ตามตีอกชกหัวนั้น สัตว์นี้ก็บอกว่าเห็น แล้วพระยายมก็บอกว่านั้นแหละคือเทวทูตไฉนเล่าเจ้าจึงบอกว่าเจ้าไม่เห็น โอ้เห็นเมื่อเห็นแล้วก็ถามต่อว่าเมื่อเจ้าได้เห็นเทวทูตเห็นคนตาย ต่อหน้าต่อตา ในบ้านหรือว่าในเชิงตะกอนที่จิกกาธาน จะมีความคิดความเห็นอย่างไร สัตว์นั้นก็บอกว่าไม่ได้คิดอะไรข้าพเจ้ามัวประมาท ไม่ได้คิดอะไรโอ้ ทำไมเจ้าจึงไม่คิดว่าเจ้าก็จะตายอย่างนี้ทำไมเจ้าจึงไม่คิดจะสร้างคุณงามความดี ในเมื่อเทวทูตข่าวอันประเสริฐก็บอกตักเตือนเจ้าอยู่ไฉนเจ้าจึงมัวประมาทเล่า ไม่สร้างคุณงามความดีด้วยกายวาจาใจไฉนเจ้าจึงสร้างแต่กรรมชั่วด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจไฉนเจ้าจึงไม่เลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อไฉนเจ้าจึงไม่เคารพ ครูบาอาจารย์ไฉนเจ้าจึงไม่เอื้อเฟื้อสมณพราหมณ์ทำบุญสุนทรทานเล่า โอ้ เจ้ามัวประมาทตาเจ้าไม่บอดเจ้าก็ไม่มองดูสิ่งที่ไม่สิ่งที่ประเสริฐหูเจ้ายังไม่หนวกเจ้าก็ไม่เงี่ยหูฟัง สิ่งที่ดีที่งามมีบุคคลผู้เป็นสาวกของพระศาสดาหรือของพระศาสดาแสดงธรรมอยู่ในเบื้องต้นธรรมกลางที่สุด งดงามพร้อมทั้งอรรถพยัญชนะทั้งเหตุทั้งผลไฉนเจ้าจึงทำเหมือนคนหูหนวก โอ้หลังจากนั้นพระยายมก็บอกว่าพ่อเอ๋ยพ่อมหาจำเริญแม่เอ๋ยแม่มหาจำเริญ ไม่ใช่ผมพ่อไม่ใช่แม่ไม่ใช่ พี่น้องวงศาคณาญาติไม่ใช่มิตรไม่ใช่อำมาตย์ไม่ใช่เทวดาพระยายมที่ไหน จะเอาเจ้าลงสู่นรกก่อนในเมื่อเจ้าทำกรรมชั่วของเจ้าเอง เจ้าก็ต้องรับกรรมชั่วนั้นการกระทำของเจ้านั้นเองจะต้องนำเจ้าไปสู่นรก ข้าก็ช่วยอะไรเจ้าไม่ได้พ่อเอ๋ยพ่อมหาจำเริญแม่เอ๋ยแม่มหาจำเริญ แม่จงไปรับกรรมของแม่เถิดว่าแล้วก็ส่งให้นายนิยบาล ลากบุคคลเหล่านั้นเป็นลงโทษ โยนลงในนรกตัดตีนตีนมือตัดหู ตัดจมูกอะไรก็ว่าไปมากมายในพระไตรปิฎกทั้งหมดนั้น เป็นเรื่องกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกซึ่งพระศาสดาเล่าให้ฟัง ทีนี้ในลักษณะตรงกันข้ามก็คือคนดี คนดีได้สร้างคุณงามความดีเลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อเคารพครูบาอาจารย์เอื้อเฟื้อบูชาสมณพราหมณ์ทำบุญสุนทรทาน บุคคลเหล่านั้นเป็นผู้ไม่ประมาทก็จะได้นำขึ้นไปสู่สวงสวรรค์ ในขณะเดียวกันก็มาแจ้งความต่อพญายมว่าสัตว์นี้เลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อ เคารพครูบาอาจารย์เอื้อเฟื้อบูชาสมณพราหมณ์ทำบุญสุนทรทานประกอบคุณงามความดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ข้าพเจ้าจะเอาสัตว์นี้ ไปขึ้นสวรรค์ สารนั้นก็ยิ้มแย้มดีใจแต่พระยายมก็บอกว่าช้าก่อนขอให้เราได้ถามก่อน ก็เอามาถาม เมื่อมาถามท่านบอกว่า เมื่อท่านยังอยู่ในเมืองมนุษย์นู้นตาไม่บอดหูไม่หนวกไม่ง่อยเปียดเสียขากายไม่วิปริตจิตไม่วิปลาส มีสติอยู่เป็นผู้ใหญ่แล้วท่านเคยเห็นเทวทูตไหม สารนั้นบางครั้งก็บอกว่าไม่เคยเห็นก็ถามว่าเห็นคนเกิดไหมคนแก่คนเจ็บ อยู่ในโรงพยาบาลคนตายในเชิงตะกอนกำลังเผากำลังอยู่ในบ้าน ไปงานเฮือนดีอยู่นั่นจะเคยเห็นไหม คนนั้นก็บอกว่าเคยเห็น แล้วพระยายมบอกว่านั่นแหละคือเทวทูต ผู้บอกข่าวอันประเสริฐเจ้าทำไมจึงบอกไม่เห็น โอ้ไม่รู้จักชื่อ และก็ถามว่าในขณะที่เจ้าเห็น คนตายจะมีความคิด อย่างไรว่างในเมื่อเจ้าเห็นคนตายจะมีความคิดอย่างไร สันนั้นบุคคลนั้นก็บอกว่า เวลาใดที่ข้าพเจ้า ได้เห็นคนตายเวลาใดที่ข้าพเจ้าได้เห็นคนเกิดในเวลาใดที่ข้าพเจ้าได้เห็นคนเจ็บไข้ได้ป่วย ร้องโอดโอยครวญครางอย่างอยู่ในโรงพยาบาล ข้าพเจ้ามีความคิด อยู่เสมอว่าวันหนึ่ง เราจะเป็นอย่างนี้โอ้ชีวิตของคนของสัตว์ทั้งหลายเป็นอย่างนี้ธรรมดาเนาะหนีสภาพอย่างนี้ไปไม่ได้ แม้เราเองก็จะเป็นอย่างนี้ เมื่อข้าพเจ้าคิดอย่างนี้แล้วข้าพเจ้าก็ คิดว่าวันนี้ยังไม่เป็นจะรีบทำคุณงามความดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ก่อนที่จะเป็นอย่างนี้ ขออภัยอันนี้เป็นภาษาบาลีเขาพูดเป็นภาษาบาลี ที่สัตว์ทั้งหลายได้กล่าวกับพระยายม ยังพอเห็นคนตายสัตว์เหล่านั้นก็บอกว่าข้าพเจ้ามีความรู้สึกนึกคิดอย่างนี้ว่า อหัมปิโขมหิมรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เอวังภาวีเอวังอนัตติโตหันทาหังกัลยาณังกโรมิกาเยนวาจามนาสา สัตว์เหล่านั้นมีความคิดอย่างนี้ แปลว่า โอ้เรามีความตายเป็นธรรมดาอย่างนี้เนาะ เราจากนี้ความตายไปไม่ได้เราก็จะเป็นอย่างนี้หนีสภาพอย่างนี้ไปไม่ได้เราจะตายเหมือนกันกับผู้ที่กำลังนอนตายอยู่ในโลงศพนี้ เมื่อมีความรู้สึกอย่างนี้แล้วข้าพเจ้าก็คิดต่อไปว่าหันทาหังกัลยาณังกโรมิกาเยนวาจามนาสา ข้าพเจ้าจะรีบทำคุณงามความดีเอาเถิดเราจะรีบทำคุณงามความดีก่อนที่เราจะตาย ทำคุณงามความดีด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจก่อนที่จะตายไป พอตายแล้วจะไม่มีโอกาสทำนี่ท่านสาธุชนทั้งหลายลองคิดดูเถิดว่าคำกล่าวนี้ไม่ใช่เป็นคำกล่าวเพ้อฝันเลื่อนลอย หากแต่เป็นคำกล่าวที่พูดออกมากับตนเองในใจตนเองเตือนจิตสกิดใจไม่ให้ประมาทเพราะคุณงามความดีทั้งหลายนั้น จะเกิดขึ้นได้ด้วยความไม่ประมาทถ้าไม่ประมาทสักอย่างเดียวว่าโอ้เรายังไม่แก่ไม่เฒ่าเรายังหนุ่มยังน้อย หรือว่า เราจะไม่เป็นอะไรถ้าประมาทอย่างนี้มันก็ประมาทกันเรื่อยไปไม่มีโอกาสสร้างคุณงามความดี เพราะเหตุนั้นคาถานี้เรียกว่าคาถาเทวทูต คนโบราณเมื่อมีผู้ใดใครผู้หนึ่งตายไป พวกผู้เฒ่าที่เคยบวชเป็นทิศเป็นอาจารย์เป็นบัณฑิต ก็มักจะเขียนคาถาอันนี้ ใส่ลงไปในกระดาษเป็นตัวธรรมเป็นตัวค้อมแต่เป็นภาคอีสาน แล้วก็ เขียน เขียนอย่างคำว่าหัมปิโคมิมรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตเอวังภาวีเอวังอนัตติโตหันทาหังกัลยาณังกโรมิกาเยนวาจามนัสสา แล้วก็ใส่ลงไปในปากของคนตาย เสร็จแล้ว คนเป็นในขณะที่มาไหว้มากราบศพ ก็จะพูดคำนี้อีกเหมือนกัน แต่ในสมัยนี้คงจะลืมกันหมดแล้วคงจะไม่ค่อยรู้ไม่ค่อยใส่ใจกันก็มากันเหมือนกันเพียงแต่ใส่ชุดดำๆใส่ชุดดำๆไว้อาลัยแก่ผู้ที่ล้มหายตายไปความจริงนั้นควรจะได้ไว้อาลัยแก่ตนเอง ไว้อาลัยแก่ตัวเราที่ยังไม่ตาย ส่วนผู้ที่ตายแล้ว ก็จะต้องไปตามกรรมตามบุญที่ตนเองได้กระทำไว้ ถึงจะแสนอะไรแค่ไหนก็ช่วยอะไรไม่ได้ มันจะต้องมาอะไรตนเองอะไรถึงชีวิตนี้ ว่าเรานี้ชีวิตที่มีอยู่ได้ทำอะไรไว้แก่โลกได้สร้างคุณงามความดีเป็น เครื่อง มือที่จะ พาหนะก็ดีเป็นเสบียงก็ดีที่จะเดินทางต่อไป ข้างหน้าหรือยัง